เวลาท่านสอนท่านสอนได้หลากหลายนะ สอนแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วย อยู่ที่พื้นฐานชีวิต อยู่ที่พื้นฐานคนที่เคยฝึกมาในอดีต ถ้าเขาไม่ต่อท่านบอกถ้าเขาถ้ามันไม่ต่อนะ มันก็เป็นเรื่องของมันแล้วข้าไม่เกี่ยว เพราะข้ามีหน้าที่อย่างเดียวคือมาบอกมัน คนสุดท้ายที่ไปหาท่าน รู้สึกจะเป็นทหารอากาศเองมาก็ดีแล้วท่านก็ให้แนวทางปฏิบัติเนี่ย ให้พระให้ ให้แผ่นพับมาแต่มันเป็นกระดาษ เองไปฝึกเองก็แล้วกัน เวลาเองสวดมนต์เองก็นึกถึงพระก็แล้วกัน ท่านก็บอกว่าหมดหน้าที่ท่านแล้วไง หลวงตาอยู่ที่ท่านมานานนะ เวลาท่านแนะนำใครท่านท่านก็จะบอกทุกครั้งทุกคนนะว่าหมดหน้าที่ข้าแล้วนะเองทำเองนี่ก็ได้ เองไม่ทำก็ ข้าช่วยอะไรไม่ได้เพราะข้าทำให้เองไม่ได้ <laughs> เพราะเองข้าบอกให้เองทำเองไม่ทำก็เรื่องของเองแล้ว เนี่ย เพราะนั้นหลวงตาก็เลยเอามา เอามา เอามาบอกเนี่ย ที่หลวงพ่อท่านบอกเนี่ย บอกแล้วนะจ๊ะ ทำเองก็ได้นะ ไม่ทำก็แล้วแต่ <laughs> เอ้าก็ถูกแล้วไง มันกินแทนกันไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่ ยาหมองนะฮะ ใช่ไหมล่ะยาหมองมันได้อยู่มันได้กินอยู่ไง ทาผัวหอมเมียนะ ลองทาไปมันก็ได้กินเมียแล้วกินผัวแล้ว ผัวทาเมียก็ได้กินไงอันนี้ไม่ใช่นะ <laughs> ต้องทำใครทำใครได้ไงประมาณนั้นแหละ มันมันไม่ยากหรอกพูดถึง มันยากตรงครั้งแรกๆเนี่ย เพราะเราเคยชินมาทางโลกไง แต่ท่านถึงบอกว่าเองขยันนะเองก็ต้องทำเองขี้เกียจเองก็ต้องทำ เพราะเองไม่รู้เองจะตายเมื่อไหร่นะท่านบอก เองเห็นแล้วคนตายทุกวันนะทุกวินาทีนะมันรู้แล้วมันจะตายไหม ไม่รู้หรอกท่านบอก คนที่จะรู้ว่าตัวเองตายเมื่อไหร่คือคนที่ฝึก ข้าเนี่ยไม่นานข้าก็ไปแล้ว ตอนที่ท่านจะม่องนะ <laughs> ตอนที่ท่านจะไปนะหลวงพ่อท่านยัง บอกยาบนีเลย อีกสามวันเองไม่ต้องเอาข้าวมาส่งข้าแล้วนะข้าจะไปแล้ว ยาบนีก็หัวเราะแห่ๆเนี่ย แกไม่รู้อะไร <laughs> อีกสามวันท่านก็เปิดประตูแล้วก็นอนไปแล้ว ง่ายไหมท่านไปง่ายฮะ ตายอยู่แล้วท่านบอกมันก็ต้องฝึกไง ไม่ใช่กูจะตายแล้วโอ้โหไม่อยากออกนะฮะสั่นแล้วยึกๆอย่างนี้ไม่ใช่ เพราะนั้นคนตายที่ห่วงนะสังเกตดูมันจะ ไม่อยากออกอ่ะ มันออกไม่ออกไม่ได้เนี่ยเพราะธาตุมันบีบไง มันแก่เพราะจิตเราควบคุมมันเนี่ยธาตุมันแก่ หรือโดนของมีคมโดนมีพิษ โดนอะไร ไม่รู้อ่ะ ถ้าปวดหัวปวดท้องอ่ะ สองทางให้เลือก ไปกินยาให้หายหรือไม่ออกจากร่าง เหมือนกันเลย ถ้าถ้าเราฝึกเนี่ย ท่านอธิบายชัดๆนะ ถ้าเองจะตายนะเองควบคุมมันไม่ได้เนี่ย ข้าว่าเองไม่อยู่หรอก เองรู้ เนี่ยท่านให้ฝึกให้รู้ไง รู้ว่าจะตายเนี่ยมันก็ออกไปก่อนไง ไม่ให้มันบีบมันก็เลย นอนยิ้มยิ้มบายบายนะจ๊ะ ลุกขึ้นมาก็ โหไอ้นี่ อยู่นี่ล่ะเดี๋ยวเขาไปเผาเดี๋ยวกูไปแล้วล่ะ จะเกิดไม่เกิดเรื่องของเราแล้วใช่ไหมล่ะ เกิดเลยก็ได้ เดี๋ยวจะไปอยู่พรหมก็ได้อยู่เทวดาก็ได้ จะรอพระศรีก็ได้ประมาณนี้เนี่ย เนี่ย คิดว่าคิดว่ายากไหม ไอ้ที่ยากคือไม่ทำ ไอ้ที่ง่ายคือค่อยๆทำ ไม่ใช่ต้องเร่งนะค่อยๆทำ ค่อยๆทำเนี่ย <laughs> ถ้าเมื่อยก็นอนเนี่ย <laughs> ถ้าขี้เกียจนอนก็ลุกหลวงตานอนประจำมันต้องไม่อายใครหรอก ไปที่ไหนก็นอนเลยมันเมื่อยอายุปู่นี้แล้วจะมานั่งให้มันทนทรมานทำไมอะ <laughs> โหแปดสิบแล้วอ่ะ มันก็ต้องนอนแหละ นี่ขนาดแปดสิบยังไม่อยู่วัดเลยอะ ไปทุกประเทศเลยไหม <laughs> ไปนอนไปนอนในรถนะไม่ใช่ไม่นอน <laughs> นอน <laughs> ประมาณนี้แหละ คือถ้าเราทำมันเพลินแล้วนะ มันเพลินเหมือนกับคนเพลินกับ สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันไม่เบื่อมันไม่หิวมันไม่อะไรทั้งนั้นนะคือมันเพลิน อย่างถ้าเราเพลินในบุญอ่ะเพลินในพรหมวิหารพรหมเพลินใน จักรพรรดิ เพลินในไตรสรณคมเพลินอยู่กับหลวงปู่เนี่ย โอ้มันไม่ใช่ธรรมดานะมันจะมีความภูมิใจในตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้มีประโยชน์ไง มันภูมิใจนะ เฮ้ยใครมองเรา มันก็มีความสุขนะ มันมีประโยชน์ไหมนี่ ไม่ใช่ใครมองกูก็อีไม่ใช่ มันไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนใหม่ อ้าวก็อยู่กับบุญไงอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหารอยู่กับหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อท่านจะไปไหนอ่ะ เราอยู่กับท่านน่ะ ท่านไม่ไปไหน ก็เรานึกถึงท่านประจำอ่ะสวดประจำแผ่ประจำ อ่ะท่านจะไปไหนก็ยืนเดินนั่งนอนไง เออท่านจะหนีจากเราเหรอ ท่านไม่หนี เพราะเราไม่หนีจากท่านไง ขอสิสตังค์อ่ะ นึกเมื่อไหร่อย่าลืมสตังค์นะหลวงพ่อ <laughs> ไหนๆหลวงพ่อก็มีเต็มแผ่นดินนะให้หนูสักนิดเนี่ยยังดีนะเลี้ยงชีวิตเนี่ยหนูจะเป็นคนดีไม่ดื้อไม่ซนจะสวดมนต์ทุกวันนะหลวงพ่อว่างั้นเออ มันก็เพลินนอนก็เพลินคิดถึงท่านคิดถึงจักรพรรดิโอ้ อย่าลืม ผ่านรูปนามรูปกายของหนูทุกวินาที ใครเห็นก็มีความสุขนะคะเนี่ยอธิษฐานทุกวันดิ อธิษฐานบ่อยๆ เพราะอธิษฐานเป็นหนึ่งในสิบ อธิษฐานบ่อยๆมันจะพัฒนาในการอธิษฐานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆธุรกิจมันจะไปเรื่อยๆลองคิดดูดิเนี่ย ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ย ถ้าไม่เป็นใหญ่เนี่ยไม่ใช่ฮะ เป็นใหญ่แน่นอน เพราะมีพวกไปไหนก็แผ่ขนาดสวดมนต์ด้วยกันทุกวันเนี่ยก็ยังแผ่ไปโลกธาตุเลย รู้จักกันหมดเลยอ่ะผู้ที่สวดเนี่ย วิญญาณเทพพรหมทั้งหมดที่มาสวดเนี่ยรู้จักกัน รู้ ไม่รู้ได้ไงมันเป็นคลื่นเดียวกัน ลองคิดดูเรามีพวกเยอะไหมล่ะ เราไม่ต้องไปไหนแล้วเสียค่ารถเปล่าๆเราแค่สวดอยู่เนี่ยเพียง เวลา สวดแล้วก็แผ่ไป ตามรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ ซึ่งอยู่ในแผ่นดินโลกเนี่ย เทวดาเทพพรหมทั้งหลาย ทุกภพทุกภูมิ ที่มาสวด จักรพรรดิพร้อมกับข้าพเจ้าใน ทุกครั้งนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด โอ้โห ไม่เชื่อก็ลองตายดู แล้วท่านก็จะรู้ว่าเออ มันน่าจะสวดตั้งแต่ โน่นนะตั้งแต่สาวๆแล้วประมาณนี้แหละ <laughs> นะ เพราะเทวดา มนุษย์สัตว์มันเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออกนะจ๊ะ เทวดาเขาอยากมา สร้างบารมีเขาก็ลงมาเกิดในหมู่มนุษย์ ข้างล่างหมดกรรมมันก็ขึ้นมา เป็นเทวดาถ้ามีบุญถ้าไม่มีก็เข้าท้อง เกิดใหม่ แค่นี้เปลี่ยนไปกับเวียนมาทุกลมหายใจเขาออกเพราะนั้นเราแผ่ทุกวันทุกครั้งเนี่ย เวลา สี่ สี่ห้ารอบหรือเจ็ดรอบเนี่ย ได้เพื่อนทุกรอบ ได้ทุกรอบนะจ๊ะ ถ้า ฉลาดขึ้นนะ ไม่ใช่สวดอย่างเดียวมันต้องแผ่ไปด้วยพิจารณาไปด้วย พอแผ่ครั้งหนึ่งอ่ะนึกแผ่เนี่ยมันก็แผ่ทั้ง ชั่วโมงนั่นแหละ เพราะเราแผ่ไปแล้ว แต่แผ่ตามรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะทั้งองค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่ที่หลวงปู่สร้างไว้ที่หลวงตาพร้อมบริวารทั้งหมด พวกพวกเราทั้งหลายสร้างไว้เป็นกระแสเดียวกันทั้งหมด ไปเลย แล้วเราก็พิจารณาแล้วเราก็สวด มันไปแล้วจนจบ สัพเพ เอ้าแผ่ไปอีกรอบ ลองคิดดูดิ ประโยชน์ ไม่ใช่ชั้นเดียวนะ บางคนไม่เข้าใจเรื่องการสวดมนต์ ถ้าไม่พิจารณาถ้าไม่พิสูจน์ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะ มันจะเกิดความขี้เกียจ ถ้ามันรู้แล้วเนี่ยไม่มีใครขี้เกียจหรอก ถึงจะนั่งรถลงเรือไปเหนือมาใต้อย่างนี้มันก็สวด สวดแล้วก็แผ่ขึ้นรถเมื่อไหร่ก็ล้อหมุนเมื่อไหร่แผ่เมื่อนั้นนะหลวงปู่ เพราะมีรูปท่านอยู่ทุกที่ไง อยู่ในรถเราด้วยอยู่ในคอเราด้วย เป็นไง โหวันนี้อธิบายชัดๆเลยนะเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ กลับบ้านไปเถอะ เอ้าก็ถูกแล้ว เสียเวลานะ กลับบ้านไปนะ ใช่ไหม ทีนี้เรามาบันทึกบุญนะ เรามีโอกาสแล้วเราไม่ต้อง คิดแล้วพรุ่งนี้กูจะได้กินอะไรจะจะทำอะไรเขามีให้กินอยู่แล้ว เพียงแต่เอาหน้ายิ้มยิ้มไป ให้แม่ครัวเขาตักยิ้มเมื่อไหร่เราลองนึกดูดิ ขอสามแก่นได้ไหมนึกในใจ เขาตักนะ หาตามสั่งเนี่ย เออไม่จำเป็นมองหน้าเขาหรอกทำเป็นเฉยๆนึกถึงหลวงปู่ ปู่บังคับมาหน่อยคนตักนะ วันนี้เอาแก่นเดียวพอ ปกติเขาให้กี่แก่นนะ สองอ่ะถ้าเรา บอกท่านเนี่ยอาจจะสี่ก็ได้นะฮะ หรือไม่ก็สามนะหรือไม่ก็ขอลดสักแก่นหนึ่งหลวงพ่อ อีกอีกอีกนั่นก็ให้คนอื่นเข้าไปนี่คือการพิจารณาในในการจับหลวงปู่จับจักรพรรดิเข้าใจไหม อาริยบทที่เรามีเราพิสูจน์ได้ ยายคนนี้แกไปไหนหลวงปู่ มันก็จะมีคนบอกมันจะไปส้วมก็ตามมาที่มันไปส้วมจริงหรือเปล่า เนี่ยง่ายๆเออ ง่ายๆเลยอารมณ์ดีมันจะรู้จักมันรู้จักคลื่น คลื่น คลื่นที่เราสวด มันพิสูจน์ไง พิสูจน์ในเนี่ยในชีวิตประจำถ้ำเรานี่แหละ ใช่ไหม อารมณ์เป็นหลักนะฮะ อารมณ์เสียเปลี่ยนอารมณ์เสียเปลี่ยนเปลี่ยนมาสวดมนต์เป็นแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ไปไหนก็แผ่ไปไหนก็สวด อย่างเงี้ย รู้แล้วว่าแต่ละวันเนี่ย มันเป็นยังไงเพราะเราที่ฐานทุกวันไง ตอนเช้าวันที่สารอารมณ์ดี <laughs> ตอนเย็นก็พิจารณา สักไม่กี่วันจะรู้แล้วว่าความไม่ดีมันลดมันไม่มันไม่ค่อยมาแล้ว นี่เริ่มอธิษฐานแล้ว แสดงว่าขึ้นสว่างตลอดแล้ว แสดงว่าภพภูมิแถวนี้เมากับเรา เมาบุญกับเราแล้วเวลาเรานึกเนี่ยเขาจะรู้นะ เพราะเราแผ่ตลอดเนี่ย เราอธิษฐานตลอดชีวิตไง บุญบารมีบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำ ในชาติเนี้ยหรือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยถ้ายังเกิดอยู่นะ ผ่าแผ่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ง่ายนะไม่ใช่ยากนี่อธิบายพื้นๆนะเนี่ย พื้นนั่นน่ะ พื้นที่เราต้องทำนะไหนๆมาแล้วเนี่ย บางคนทิ้งผัวมา คนทิ้งเมียมา บางคน ไม่รู้จะไปไง บางคนก็ป่วยมา ป่วยนะหาย แล้วประกันนะที่อยู่กับพระเนี่ยหายค่อยๆหายนะ แล้วก็อธิษฐานอายุ คนที่ป่วยนะฮะ จ่ออยู่กับคลื่นแล้วแล้วก็อธิษฐานอายุ มันจะมีความรู้สึกเองตัวเองแล้วว่า เราเนี่ย จะอยู่ประมาณกี่ปี รู้นะประมาณแต่มันไม่รู้ว่าตายวันไหนแค่นั้นเอง อยู่ประมาณนะประมาณนี้แหละ นี่คือความพิเศษนี่ความรู้ ที่จะต้องผ่านในการฝึก ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ไม่ไปไหนอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงพ่ออยู่กับบุญอยู่กับ การแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญการพิจารณา ไหนจะบุญเราในอดีตเข้าตลอดเลยอารมณ์ดี ถ้าไม่รู้เลยเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะนั้น ท่านที่มาฝึกนะฮะ ท่านที่ฟังอยู่เนี่ย ทั่วโลกนะฮะ เชื่อว่าคงเข้าใจนะฮะ ถ้าท่านทำได้ทุกคนนะนะ หลวงปู่หลวงตาก็จะ อนุโมทนาสาธุ เพราะท่านเป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเอง เป็นผู้มีประโยชน์กับการเวียนว่ายตายเกิด โลกนี้ไม่ใช่ของใครหรอกครับ แต่ตำแหน่งในโลกนะ ถ้าอยากได้ก็ ฝึกเอา สมบัติผัดกันชม ไม่ใช่ใหญ่ชาตินี้ชาติหน้ากูก็ตกกระป๋องแล้วไม่ใช่ ถ้าใหญ่ก็ใหญ่ไปเรื่อยๆอะ จนกว่าจะสำเร็จในสิ่งตัวเองอธิษฐาน